SMF ความแตกต่างที่ลงตัว เมื่อสามประสานแดนหน้า กลายเป็นสัญลักษณ์เกมบุกที่น่ากลัวของลิเวอร์พูล ยุคของเจอร์เก้นคล็อปป์คือ ยุคแห่งพลังและการเพรสซิ่ง และหัวใจของระบบคือ สามประสาน ซาล่าห์ มาเน่ ฟรีมิโน หรือที่แฟนบอลเรียกกันว่า SMF ฟรีมิโน False Nine อัจฉริยะทำเกม ดึงกองหลังเพื่อเปิดทางให้เพื่อนๆ มาเน่ พลัง ความเร็ว และหัวใจนักสู้ เลี้ยงกินตัวสร้างความปั่นป่วนให้กองหลัง ซาลาห์ ความเฉียบคมของนักล่า เปลี่ยนโอกาสให้กลายเป็นประตู ในพริบตาราวปาฏิหาริย์ พวกเขาไม่ใช่แค่ กองหน้า สาม คน แต่คือเครื่องจักรสังหารสีแดงที่ประสานงานกันได้อย่างลงตัว จากแอนฟิลด์สู่สนามเวทียุโรป พวกเขาพาลิเวอร์พูลกลับสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง กับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเก้า และแชมป์พรีเมียร์ลีกในรอบ สามสิบ ปี SMF ไม่ใช่แค่ตัวย่อของชื่อ แต่มันคือจิตวิญญาณแห่งทีมเวิร์ก เพราะเมื่อ สาม คนนี้ลงสนาม โลกทั้งใบต้องสั่นสะเทือน ถ้าคุณยังจำโมเมนต์เหล่านี้ได้ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และแชร์ความทรงจำยุคของ SMF ไปด้วยกัน